ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทย ของอาจารย์แบงค์จัดให้ วันที่ 16 มิถุนายน 2568 แนวทางตำไทยงวดนี้ อัด 17 เจาะ 13 14 16 73 76 และ 79 ชุด 3 ตัว 317 และ 679 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ.แบงค์จัดให้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ